สวัสดีครับผมก็อยู่กับช่อง Wealthy สี่สิบ นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Watch List ที่ผมสนใจแล้วกันนะครับ สาม ตัวก็จะมารวบรวมข้อมูลคร่าวๆมาแบบให้เข้าใจกันง่ายๆว่าทำไมผมถึงมอง สาม ตัวนี้ไว้นะครับผม ก็ก่อนอื่นผมไปเจอภาพภาพหนึ่งมาเขาโพสต์ว่าบริษัทหรือแบรนด์ที่มีค่ามากที่สุด อันนี้เขาเพิ่งโพสต์เมื่อวันที่ สี่ July ที่ผ่านมานะครับ ก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าในนี้ก็มีตัวที่ผมดูไว้เหมือนกัน บอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำให้ลงทุนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผม เป็นสิ่งที่ผมรวบรวมและอยากแชร์เฉยๆนะครับ ก็ไปตัวแรกเลยแล้วกันหนึ่งใน watch list ของผมนะครับ ก็คือนี่นะครับ Adobe ทำไมผมถึงมองเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่ารู้จักรายได้ที่ผ่านมานะครับ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยชัดเจนมากนะครับว่า Subscription ของเขาเพิ่มขึ้นมาแบบแทบจะได้ว่าเนี่ยครับตามที่เห็นเลยครับ Product ของเขาแต่ก่อนก็เป็นอารมณ์แบบซื้อทีเดียวแล้วจบนะครับ อันนี้แต่อันนี้ก็คือซื้อหนึ่งทีแล้วก็ต้องต่ออายุต่ออายุไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าในส่วนนี้ครับน่าจะทำให้รายได้ของเขาเพิ่มขึ้นนะครับผมก็นี่ครับจากรายได้ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับจาก Subscription เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนที่แล้วนะครับ ข่าวนี้ครับตีออกมาบอกว่า ยู เอส เนี่ยฟ้อง Adobe นะครับ เพราะว่าไอ้ Subscription ของเขาเนี่ยเฮ้ยมันมันมันยกเลิกยากจังเลย ผมว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอ่อรายได้เขาเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ ยากในที่นี้ผมว่าอาจจะไม่ได้กด cancel ยากอะไรนะครับ อาจจะเป็นเหมือนแบบ Product ที่เขาใช้อยู่ หรือว่าซอฟต์แวร์ของเขาคนที่ใช้เนี่ยเริ่มติดกันนะครับ อย่างเช่น Photoshop Premiere Pro อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ยังใช้นะครับ ก็เป็นข่าวคร่าวๆนะครับที่ผมเลือกมาครับผม ต่อมาจะเป็น Income Statement นะครับ มาดูกันว่า Adobe ได้จากอะไรบ้าง สังเกตว่ามันมาหลักๆเนี่ยมันมาจาก Creative Cloud เยอะมากนะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ผมมองว่าอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซึ่งผมก็ลองใช้แล้วนั่นก็คือ Adobe Express นะครับ พูดง่ายๆเลยมันน่าจะคล้ายๆ Canva นะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำมาแข่งกันหรือเปล่า แต่ผมว่ามันใช้ได้ดีมากนะครับสำหรับคนที่มี Subscription ของ Creative Cloud อยู่แล้ว เพราะว่าข้างในก็สามารถแบบอารมณ์เหมือนมี เอ ไอ ช่วยเราทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราหันซ้ายหันขวาเจอแต่ เอ ไอ ครับ <laughs> ก็นี่แหละครับ Adobe ตัวแรกนะครับที่อยู่ใน Watch List นะครับผม นี่ครับนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่าอาจจะขึ้นไปสูงถึง เจ็ดร้อยสาม เหรียญครับ หรือว่าลงมาต่ำสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เราไปดูกราฟตอนนี้ของ Adobe ดีกว่า มาดูราคาปัจจุบันนะครับ Adobe ก็อยู่ที่ ห้าร้ ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะปักธงไว้แล้วกันนะครับ ว่าหลังจากวันที่ผมอัดเนี่ยว่าผมมันจะมาอัปเดตเดือนหน้าว่ามันจะไปที่เท่าไหร่แล้ว จะมาดูกันนะครับว่า Adobe เนี่ย มันจะไปถึง เจ็ดร้อย ได้ไหมเหมือนที่นักวิเคราะห์เขาพูดนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวนี้ครับผม Visa ที่อยู่ใน Watch List ผมนะครับ Visa นะครับอยู่อันดับ สิบหก ของบริษัทที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดนะครับ ห้าร้อยห้าสิบสาม billion นะครับ ถึงแม้ว่าปีที่แล้วนะครับ รายได้เขาอาจจะช้าลงนะครับ แต่ก็นักลงทุนก็ยังเชื่อว่าไอ้ Visa ตัวนี้น่าจะเป็นหุ้นเติบโตที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ถึงแม้ว่า คิว หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับ รายได้อาจจะไม่ค่อยดีลดลงไปประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมก็คิดว่า Visa เป็นบริษัทที่เขาไม่ได้เติบโตอย่างเดียวนะครับ เขาจ่ายปันผลด้วยนะครับ เรทปันผลของเขานะครับ ผมว่าค่อนข้างดูดีมากนะ การจ่าย payout ratio เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ และดูการเติบโตของปันผลครับ ห้า ปีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายปันผลติดต่อกันมา สิบห้า ปีนะครับ ดูครับการเติบโตของปันผลของ Visa นะครับ เติบโตมาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ yield จะค่อนข้างน้อยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่การเติบโตของปันผลเนี่ย ผมว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้า ปีนะครับผม ก็เราจะมาดูราคาที่นักวิเคราะห์เขาคาดการไว้นะครับ Wall Street นะครับ ได้บอกว่า Visa นะครับ Strong Buy นะครับ สิบเก้า คน แล้วก็มีอีก สาม คนบอกให้ถือไว้ เขาคาดการไว้ว่าน่าจะเติบโตอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะไปถึงที่ สามร้อยสิบหก เหรียญครับ ตอนนี้ราคา Visa อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า เหรียญนะครับ เราจะปักธงไว้เลย ราคาที่เขาคาดกันไว้น่าจะประมาณ สามร้อย ครับ แถวๆนี้ ต่อมานะครับ ตัวสุดท้าย Amazon ครับ Amazon รายได้ของเขาหลักๆมาจากการขายของออนไลน์นะครับผม เริ่มมีโฆษณาเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ Subscription นะครับ อย่างเช่น Amazon Prime อะไรพวกนี้ ส่วนผมคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเติบโตได้อีกนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ครับ เอ ดับเบิลยู เอส Storage แล้วก็ Database นะครับ ตรงนี้แหละน่าจะเพิ่มรายได้ให้ Amazon อีกนะครับ ที่แข็งแกร่งของ Amazon อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็น Cash Flow ของเขานะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับที่พูดไป เอ ดับเบิลยู เอส ก็คือ Cloud Infrastructure นะครับ ตัวที่สองนี้จะเป็นของ Microsoft ของ Google นะครับ ดูครับรายได้ของเขาขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ทำไมผมถึงมองว่า เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยครับ Cloud Infrastructure เนี่ยถึงสำคัญมากกับ Amazon ครับ อย่างที่บอก Database เดี๋ยวนี้ เอ ไอ เขาค่อนข้างมาแรงนะครับ แล้วก็ผมจะเปิดข่าวหนึ่งข่าวให้ดูนะครับผม นี่ครับ Amazon ครับกำลังพัฒนา เอ ไอ Chatbot นะครับ ที่จะมาแข่งกับ ChatGPT นะครับ แล้วก็ค่ายอื่นๆนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า Amazon ก็มี Cloud System ของตัวเองนะครับ ผมว่านี่ก็น่าจะเป็นจุดแข็งของ Amazon อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ มาดูราคาที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับ คาดการว่าจะขึ้นไปถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยห้าสิบสาม ครับ ต่ำสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ผมว่าน่าจะยากนะครับ ลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบ มาดูกราฟของ Amazon กันนะครับ นี่ครับ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ ก็เราจะปักธงไว้ว่าดูกันว่าเดือนหน้า Amazon เขาจะไปถึงไหนนะครับผม ที่เขาคาดการไว้นะครับ อาจจะขึ้นไปถึง สามร้อยห้าสิบ ประมาณนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สาม หุ้นที่อยู่ใน Watch List ของผมนะครับ ก็เพื่อนๆมีหุ้นตัวไหนที่อยู่ใน Watch List บ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม หรือเพื่อนๆมีหุ้น สาม ตัวนี้อยู่ในพอร์ตก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ